สวัสดีค่ะ ชุมชนคนหางานค่ะ วันนี้มาพร้อมกับตำแหน่งเจ้าหน้าที่เทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ หรือเจ้าหน้าที่ ไอ ที ค่ะ ที่บริษัท Kimmery Plus จำกัดนะคะ งานนี้รับสมัครด่วนๆเลยค่ะ ไม่อยากพลาดข่าวสารงานใหม่ๆ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ บริษัท Creamery Plus ค่ะ เปิดรับสมัครเจ้าหน้าที่เทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ หนึ่งตำแหน่งค่ะ คุณสมบัติเป็นเพศชายหรือหญิงนะคะ อายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ปี วุฒิการศึกษาระดับปริญญาตรีค่ะ ด้านวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ วิทยาการคอมพิวเตอร์ เทคโนโลยีสารสนเทศ หรือสาขาอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะคะ มีประสบการณ์ด้านการแก้ปัญหาการใช้งานระบบ และอุปกรณ์คอมพิวเตอร์เทคโนโลยีสารสนเทศไม่น้อยกว่า สอง ปีค่ะ รายละเอียดของงานนะคะ ปฏิบัติงานด้านการใช้งานอุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศให้ดำเนินงานได้อย่างเหมาะสม รวมถึงการตรวจสอบบำรุงรักษาอุปกรณ์ให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานค่ะ ดูแลงานบริการแก้ไขปัญหาด้าน ไอ ที ติดตั้งคอมพิวเตอร์ทั้งฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ แล้วก็แก้ไขปัญหาเน็ตเวิร์กเบื้องต้นนะคะ ดูแลข้อมูลและอัปเดตเว็บไซต์ภายในของบริษัทค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจสมัครงานนี้นะคะ สามารถส่งประวัติไปได้ที่อีเมลที่แปะไว้ในคลิปนี้ค่ะ หรือจะโทรติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง สี่ หก สาม แปด แปด สาม แผนกทรัพยากรบุคคลค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่กำลังมองหางานกันอยู่นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ